นิยายวาย โธ่ โพพลิก บทที่ สิบเก้า เพื่อให้โดมรู้ว่าเขาจริงจังกับการรับปากน้องแค่ไหน คืนนั้นดิวเลยรื้อห้องเก็บของอยู่นานและเจอของสองสามอย่างที่หลุดลอดสายตาไป ส่วนใหญ่เป็นของงี่เง่า เช่น ถุงมือที่นนท์เคยให้เขาตอนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน และตุ๊กตาอีกสองตัว ดิวเอามันใส่ลังรวมกันแล้วขอให้นนท์แวะมาเอาที่ร้าน โดยที่น้องโดมก็อยู่ในร้านกับเขาด้วย สิ่งที่ดิวทำคือแค่เอากล่องนั้นไปให้นนท์ซึ่งรออยู่หน้าร้านเขาอย่างประหลาดใจ เจ๊ดิวให้นนท์มาเอาของ คือของอะไรเหรอครับ ก็ของที่นนท์เคยให้เจ๊แหละ ไม่รู้ยังอยากได้คืนอยู่ไหม เอาไปหมดเลยละกัน แต่มีแค่นี้ อย่างอื่นเคลียร์ไปนานแล้ว นนท์สะอึก เขานึกว่าสิ่งที่เขาทำจะทำให้โดมโกรธจนเลิกกับเจ๊ดิวซะอีก ทว่าพอมองไปในร้านแล้วก็เห็นโดมมองมานอกร้านจากเคาน์เตอร์ที่นั่งอยู่ นนท์ก็รู้ว่าสิ่งที่ทำมันเสียเปล่า และเขาต้องมาถูกตอกย้ำจังๆด้วยการที่เจ๊คืนของทุกอย่างที่เขาเคยให้ เท่าที่ยังเหลืออยู่มา เขาดึงกล่องนั้นมาถือไว้ ทีแรกกะจะหันหลังมาโดยไม่พูดอะไร แต่ไหนๆก็คงจะจบกันถาวร เขาก็อยากให้เจ๊มันรู้อะไรสักอย่าง จะบอกว่าถือเป็นการชดเชยที่เขาจงใจทำให้เจ๊กับแฟนใหม่ทะเลาะกันก็ว่าได้ เจ๊อย่าไว้ใจเฟรมอีกเลย มันเป็นคนแนะนำเติร์ดให้นนท์รู้จักเอง นนท์พูดถึงผู้ชายที่เขานอกใจไปหา แล้วสุดท้ายก็เลิกกับเจ๊ไปคบกับมันอยู่ช่วงหนึ่ง บอกเลยว่าไม่ต่างอะไรจากทิ้งเพชรไปหาก้อนกรวดเลยสักนิด ไม่งั้นเขาจะอยากให้เจ๊มันกลับมาหาเขา จนพยายามติดต่อไปเรื่อยๆหรอ หมายความว่าไง นี่เป็นเรื่องที่ดิวไม่เคยรู้ เขาเลยอดสงสัยไม่ได้ เติร์กเป็นเพื่อนต่างคณะของเฟรม ช่วงที่เราทะเลาะกันตลอด เฟรมเป็นคนพานนท์ไปเจอเติร์ก นนท์รู้นะว่าเจอาจคิดว่าถ้านนท์ไม่ปันใจมันคงไม่เกิดขึ้น แต่ถ้านนท์จะบอกว่ามันทำอย่างนั้นกับโดมเหมือนกันล่ะ เจ๊จะยังมองมันดีอยู่ไหม เล่ามาให้เคลียร์ เสียงของดิวเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นนท์เลยเล่าสิ่งที่เขารู้มาอย่างหมดเปลือก นนท์สืบจนรู้แล้วว่าเฟรมนั่นแหละ คือคนส่งข้อความไปปั่นโดมเรื่องที่มันซื้อข้าวให้เจ๊ มันสร้างไอจีหลงขึ้นมาทักไปบอกโดม มันรู้ได้ว่าภาพลักษณ์ที่ดีของมันน่ะ เจ๊ไม่คิดว่าเป็นมันหรอก เจ๊จะคิดว่าเป็นนนท์ ซึ่งมันก็ฉลาดจริง เพราะเจ๊ก็เรียกนนท์ออกไปเจอเพื่อด่าจริงๆ ดิวได้ฟังก็ช็อก ไม่คิดมาก่อนว่าเฟรมจะเป็นคนทำเรื่องพวกนี้ เพราะตอนที่เขาคุยกับเฟรมว่าทำไมเขาถึงต้องห่างออกมา เฟรมทำเหมือนเข้าใจ เคารพการตัดสินใจของเขา แล้วเรื่องที่แนะนำใครให้โดมรู้จักล่ะ ดิวรู้สึกผิดอยู่บ้างที่ด่าผิดคน ทว่าเขาก็วนกระวายเรื่องที่เฟรมแนะนำใครให้โดมมากกว่า แถมเขายังไม่รู้เลยว่าเกิดขึ้นตอนไหน เรื่องนี้นนท์บังเอิญรู้เข้า พอดีเด็กที่ทำงานที่ร้านไอศกรีมที่แฟนใหม่เจ๊ไปทำงานพิเศษ เป็นลูกพี่ลูกน้องของนนท์เอง มันชอบเล่าเรื่องที่ร้านให้นนท์ฟังบ่อยๆ มันเป็นคนบอกว่าเฟรมยุให้ผู้จัดการร้านที่ชื่อเต้จีบโดม ดิวนิ่งไป งั้นที่ไอ้เต้มันรุกโดมอย่างหนักขึ้นมาคงเป็นเพราะแบบนี้สินะ ดีที่โดมไม่ได้เป็นเหมือนนนท์ น้องนนท์เล่าให้ฟังว่าโดมมันชกไอ้ผู้จัดการเต้นั่นด้วย เพราะเขามาดูถูกเจ๊น่ะ จริงเหรอ เรื่องนี้ดิวไม่เคยรู้มาก่อน โดมไม่ได้เล่ารายละเอียดวันที่ไปลาออกให้เขาฟัง นอกจากบอกว่าเต้เป็นคนแย่อย่างที่เขาคิดเท่านั้น ใจของดิวแทบจะพองโตขึ้นมา นนท์เห็นแววตาที่ดูปลื้มใจนั้นก็เศร้า เขาเศร้าที่เขาทำพลาด จนรั้งเจ๊ดิวกลับมาไม่ได้ แต่อย่างน้อยตอนนี้เจ๊มันก็เจอคนดีๆแล้ว จริง ดีใจด้วยนะเจ๊ที่เจอคนที่รักเจ๊มากขนาดนั้น อีกอย่าง ต่อจากนี้นนท์จะไม่ยุ่งอะไรกับเจ๊แล้ว นนท์ได้งานในต่างประเทศ นนท์คิดว่าจะไปยาวๆเลย อืม เดินทางดีๆนะ ดิวพูดได้แค่นั้น แล้วก็ขอบคุณที่บอกความจริงทุกอย่างด้วย ดิวรู้ว่านนท์จะไม่บอกเขาก็ได้ จะปล่อยให้วันหนึ่งเฟรมหาทางเนียนทำลายความสัมพันธ์ของเขากับโดมอีกก็ได้ แต่นนท์ก็เลือกจะเตือนเขาไว้ก่อน มันทำให้เขารู้ว่านนท์คงตัดใจได้แล้วจริงๆ ครับ ลาก่อนนะเจ๊ อืม นนท์หันหลังเดินออกมาพร้อมลัง เขาพยายามไม่ให้น้ำตาที่คลออยู่ไหลออกมา แม้จะทำได้ยากเย็นก็ตามที หนึ่งเดือนให้หลัง ช่วงปิดเทอมเป็นช่วงเวลาที่โดมมีความสุขยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เขากับเจดิวเลยตัดสินใจว่า ก่อนที่โดมจะต้องกลับไปอยู่บ้าน พวกเขาจะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันสองคนตามประสาคู่รัก ก่อนหน้านี้โดมกับดิวผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันมาหลายเรื่อง ทั้งวุ่นวาย ทั้งร้ายและดี พวกเขาเลยอยากพักผ่อนหย่อนใจ อยู่ให้ห่างไกลจากผู้คนและปัญหาใดๆ หลังจากที่นนท์บอกความจริงกับดิวเรื่องเฟรม ดิวก็นัดเฟรมออกมาเคลียร์เพื่อให้เฟรมได้พูดในมุมมองของตัวเอง ถ้ามันไม่จริง แต่เฟรมกลับระเบิดอารมณ์ใส่เขา เจ๊คิดว่ามันง่ายเหรอสำหรับเฟรม เฟรมรู้จักเจ๊มานานแค่ไหนแล้ว ก่อนแฟนเก่าเจ๊ ก่อนแฟนใหม่เจ๊อีก ทำไมวะ ตอนเฟรมอยู่ข้างเจ๊มาตลอด เจ๊ดันชอบไอ้นนท์ พอเฟรมพิสูจน์ให้เห็นว่านนท์มันไม่ดีกับเจ๊ แล้วเจ๊เหมือนจะให้โอกาสเฟรม เจ๊รู้ไหมเฟรมดีใจแค่ไหน แต่สุดท้ายเจ๊ก็เลือกโดมที่มาทีหลังเฟรม คนนั้นของเจ๊แม่งไม่มีวันเป็นเฟรมไปได้ เจ๊จะให้เฟรมอยู่เฉยๆอีกเหรอ เฟรมทนไม่ไหวแล้วไง เออ ใช่ เฟรมหวังว่าโดมจะนอกใจเจ๊ จะทิ้งเจ๊เหมือนที่นนท์มันทำ โชคดีของเจ๊ใช่ไหมที่เขาไม่ทำ พี่ขอโทษสำหรับที่ผ่านมานะเฟรม ถ้าทำให้รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเฟรม เพื่อให้มันดีสำหรับเราทั้งคู่ พี่ว่าเราอย่าติดต่อกันเลย เฟรมก็ว่าอย่างนั้นแหละ เฟรมรู้อยู่แล้วว่าถ้าความจริงเปิดเผย เฟรมจะเสียเจ๊ไปถาวร แต่ก็ช่างเถอะ เฟรมไม่เคยมีเจ๊แต่แรกอยู่แล้วนี่ ดิวทำได้แค่มองเฟรมคว้าเป้เดินออกจากร้านกาแฟไปด้วยสีหน้าหนักอึ้ง เขารู้ว่าเขาติดค้างเฟรมเหมือนกันที่รักเฟรมแบบนั้นไม่ได้ สำหรับเขาคนนั้นของเขาตอนนี้เป็นได้แค่โดมคนเดียว เขาตัดสินใจปล่อยวางเรื่องเฟรมกับนนท์ไว้ข้างหลัง จากนั้น ก็เดินทางจากกรุงเทพมาถึงชลบุรี ดิวใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง เขาจองโรงแรมไว้เรียบร้อยแล้ว เลยเอารถไปจอดเอาของไปเก็บ และให้เวลาต่างคนต่างเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อเข้าถึงห้องพัก โดมก็เปิดผ้าม่านให้แสงเข้ามา วิวโรงแรมค่อนข้างดี มองลงไปเห็นทั้งทะเลและสระน้ำ ทิวทัศน์ของชายหาดอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่ ดิวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูสบายๆ สไตล์ชุดเที่ยวหาด โดมเองก็เช่นกัน เจ๊ โดมส่งเสียงเรียกคนรัก ตอนที่เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายรูป เมื่อเจดิวหันมาเขาก็กดถ่ายไว้ทันที เจดิวเลยยืนโพสท่าสวยๆให้เขาถ่ายรูปได้อีกหลายรูป โดมถ่ายไปหัวเราะไป จริตอีเจนี่ บิยอนเซ่ยังต้องยอม ลงไปเดินเล่นที่หาดกันเจ๊ โดมอยากเดินรับลม แดดไม่ร้อนด้วยตอนนี้ ค่ะ ไปกันเถอะ โดมให้เจดิวควงแขนเขาตามสะดวก เย็นนี้เจ๊มันจะเข้าร่วมปาร์ตี้บาร์บีคิวที่โรงแรมจัดด้วย โดมเตรียมท้องไว้กินอาหารทะเลจุกๆเรียบร้อยแล้ว พวกเขาเดินจับมือกันไปบนทรายหาด ห่างออกมาจากน้ำทะเลไม่เท่าไหร่ บางทีโดมก็ขยับเท้าเอาไปแตะน้ำทะเลดูบ้าง มันรู้สึกเย็นๆแล้วก็สนุกดี ดิวมองน้องที่ดูจะสนุกกับการมาเที่ยวครั้งนี้แล้วก็คิดว่า นี่เป็นจังหวะดีที่จะให้ของที่เขาเตรียมมา บีบีคะ ขา โดมหันมาตอบรับทันที ทำให้ดิวหลุดยิ้มหวาน เจ๊มีอะไรจะให้ด้วยนะ อะไรล่ะครับ โดมกระพริบตาปริบๆ จนดิวรู้สึกเอ็นดูไม่น้อย เขาล้วงมือลงไปในกระเป๋ากางเกงแล้วหยิบกล่องใส่แหวนออกมา มันเป็นแหวนคู่ แม้ดีไซน์จะไม่อลังการมากมาย แต่ก็เรียบหรูสวยงาม ใส่ติดนิ้วได้ทุกโอกาส สมกับเป็นแบรนด์หรู เมื่อเจ๊มันเปิดกล่องออก โดมก็ยิ้มกว้าง เพราะรู้ว่าเป็นแหวนคู่ เด็กหนุ่มยื่นมือมาตรงหน้าเจ๊ดิว แต่งครับ โอ๊ย อย่าทำอย่างนี้สิ เจ๊แต่งได้จริงๆนะคะ เรานั่นแหละยังติดเรียนอยู่ ไม่ต้องมาให้ความหวังเจ๊เลย เจ๊ดิวขอเล็กน้อย แต่ก็ยอมใส่แหวนให้โดมแต่โดยดี ส่วนโดมก็ใส่ให้เจ๊มันเหมือนกัน ขอบคุณครับเจ๊ สวยมาก ชอบที่สุด โดมหอมแก้มคนรักดังฟอด เจ๊ดิวเลยป้องปากหัวเราะคิกคัก ชอบแหวนหรือชอบคนให้แหวนกันนะ ดิวแกล้งถามน้องหยอกๆ โดมเลยจูบปากดิวเร็วๆ แล้วรีบผละออกมาท่ามกลางสีหน้าตื่นตะลึงของคนพี่ ชอบทั้งสองอย่าง พูดจบโดมก็วิ่งหนีเพราะรู้ว่าเจ๊มันต้องพยายามจับเขาไปฟัดแน่ๆ ซึ่งผ่านไปไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เจ๊มันก็วิ่งตามเขามาจริงๆ อย่าหนีนะคะ ความรักกำลังไล่ตามไปติดๆ โดมหัวเราะให้กับคำพูดหวานเลี่ยนนั้น แต่ในใจเขารู้ดีว่าผัวออกสาวแสนจะดัดจริตที่วิ่งตามเขาอยู่ ก็เป็นความรักของเขาจริงๆนั่นแหละ เผลอแป๊บเดียวโดมก็คบกับเจ๊ดิวมาได้หกเดือนแล้ว เขายอมรับว่าที่ผ่านมา แม้ช่วงแรกๆจะมีปัญหาสารพัดเกี่ยวกับความฮอตเกินเบอร์ของอีเจ๊ ทั้งคนคุยเก่า แฟนเก่า บลาบลา แต่หลังจากโดมยื่นคำขาดมันก็ทำตัวดีมาก จนโดมติดเจ๊มันแจนเลยเหมือนกัน วันนี้ตอนเย็นก็นัดกันว่าจะไปเจอเจ๊ที่คอนโดหลังจากโดมเลิกเรียน โดมรู้ตั้งแต่เช้าแล้วว่าวันนี้เป็นวันเกิดเจ๊ เขาก็ happy birthday มันไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้ของขวัญ แม้ว่าเจ๊มันจะบอกว่าไม่ต้องให้ก็ได้ โดมก็ยังอยากให้อยู่ดี เขาไม่อยากแค่ซื้ออะไรให้ อยากทำอะไรที่ใส่ใจมากกว่านั้น ด้วยความที่คิดคนเดียวไม่ออก เลยมาคุยกับพวกไอ้ไมค์เผื่อมันจะให้คำปรึกษาอะไรได้บ้าง มึง วันนี้วันเกิดเจ๊ โดมเอ่ยระหว่างที่พวกเขานั่งกินขนมกันอยู่ ใต้อาคารห้า กูให้อะไรเจ๊ดีวะ ของขวัญไงมึง ชาแนล คอใหม่สักใบ เจนนี่เสนอสิ่งที่มันน่าจะชอบเองมากกว่า เบาได้เบา กูอุตส่าห์ใช้เงินอย่างมีความคิดมาได้ตั้งหลายเดือน หลังพ่อคืนบัตร มึงอยากให้เขายึดกูอีกหรือไง โดมจีปาก ของแพงไม่ได้ละ นอกจากกูจะทำงานหาเงินซื้อให้เจ๊ได้เองอะ เออ มึงควรให้อะไรที่มันหาจากน้ำพักน้ำแรงของมึงค่ะ วิเวียนเห็นด้วย เออ ให้อะไรดีวะ ไม่ มึงว่าไง ดูเงียบๆ โดมเลิกคิ้วเมื่อเห็นเพื่อนเขาดูเม่อๆก็ตัวมึงไง ไอ้ไมค์ตอบมาที โดมถึงกับสะดุ้ง แม่ง ปล่อยให้แม่งเงียบไปอย่างเดิม ก็ดีอีกแล้ว ตัวกูหาเลยล่ะ โดมหน้าร้อนวูบ แทนที่มึงจะมาถามอะไรพวกกูเนี่ย มึงไปถามเจ้าตัวเลยดีกว่าไหมอะ วิเวียนเสนอความเห็นแนวใหม่ที่ทำให้โดมอึ้ง ถามเองก็ไม่เซอร์ไพรส์ปะวะ ขนาดเจนนี่ยังไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของวิเวียนเท่าไหร่ ทั้งที่เดิมทีจะเข้าข้างกันตลอด อาจจะไม่เซอร์ไพรส์แต่ถูกใจชัวร์ไง วิเวียนยักคิ้ว เออ ก็จริงนะ ไอ้ไมค์เห็นด้วย ทีนี้เจนนี่ก็เลยเอออตาม เอางั้นก็ได้นะโดม ถามไปตรงๆเลย จะได้จัดให้ถูก แต่ตอนกลับไปหานางซื้อเค้กติดมือไปด้วยนะ วันเกิดก็ต้องมีเค้ก ทำไมเราไม่หุ้นกันซื้อเค้กให้เจ๊วะ แล้วให้ไอ้โดมมันให้ของขวัญอย่างอื่น ไมค์เสนอ ตามนี้ เจนนี่ตกลง กูเอาด้วย วิเวียนก็ไม่ห้าม คงเพราะนอกจากดิวจะเป็นแฟนโดมแล้ว ดิวยังดีกับเพื่อนๆของโดมมาก พอถึงวันเกิดดิวทุกคนเลยอยากมีส่วนร่วมในการฉลองนั่นเอง โดมพลันถอนหายใจ ตอนนี้สามคนนั้นเอาตัวรอดด้วยการโอนเงินมาให้เขาซื้อเค้กให้เจ๊ เขาเลยต้องมานั่งคิดเรื่องของขวัญใหม่ เอาวะ ถามก็ถาม คืนวันนั้นเองหลังจากที่เจ๊มันเป่าเค้กเรียบร้อย โดมกับเจ๊ก็ตัดแบ่งเค้กแล้วนั่งกินกันที่โต๊ะกินข้าวบริเวณเคาน์เตอร์ครัว เจ๊มันดูปลื้มปริ่มมากที่รู้ว่าพวกไม้ซื้อเค้กให้ ฝากขอบคุณเพื่อนน้องโดมด้วยนะคะ ไม่เป็นไรหรอก เจ๊ดีกับพวกมันจะตาย แล้วเจ๊อยากได้อะไรจากโดมล่ะ โดมตัดสินใจถามอย่างสิ้นคิด ดิวมองหน้าน้องด้วยความตื่นเต้น น้องโดมว่าอะไรนะคะ ถามว่าเจ๊อยากได้อะไรจากโดมไหม อะไรก็ได้เหรอคะ อยู่ดีๆอีเจ๊ก็ยิ้มกลุ้มกลิ่มมีเลสไนขึ้นมา ก็อะไรที่มันไม่เกินกำลัง โดมให้ได้หมดแหละ เจ๊ลองบอกมาก่อนสิ โดมทำเป็นใจดีสู้เสือไปก่อน วันเกิดปีแรก เขาอยากเป็นแฟนที่ดีที่ทำให้เจประทับใจ โอเคค่ะ รอนี่นะคะ เจมันรีบลุกหายไปในห้องนอน ก่อนจะกลับมาพร้อมเสื้อสีขาวกระโปรงทรงเทนนิสสีขาวตัวสั้นเข้ากับชุด ตอนแรกโดมนึกว่าเจ๊มันจะใส่เอง แต่ก็งุนงงว่ามันตัวเล็กกว่าขนาดเสื้อผ้าปกติของอีเจ จนกระทั่งเจ้าตัวพูดให้โดมสำลัก ใส่ให้เจ๊ดูหน่อยค่ะ เจ๊จะบ้าเหรอ โดมรีบส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่มีวัน เพียงเท่านั้นเจ๊ดิวก็ทำหน้าห่อเหี่ยวซึมเศร้า เหงาเป็นหมา ค่ะค่ะ เจ๊คิดอยู่แล้วแหละว่าคงไม่มีวันได้เล่นแต่งตัวตุ๊กตากับหนูน่ะ ดูอีเจ๊มันพูดสิ พอบีบีบอกว่าวันเกิดเจ๊จะตามใจเจ๊ เจ๊ก็คิดว่ามันเป็นไปได้เท่านั้นเองค่ะ โดมเริ่มรู้สึกผิดแปลกๆ ขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ลำบากใจ อีเจ๊ทำน้ำตาคลอ เตรียมจะเอาชุดนั้นไปเก็บ โดมก็ใจอ่อนเพราะเขาแพ้น้ำตามันมาแต่ไหนแต่ไร เดี๋ยวก่อนเจ๊ แค่เผลอลั้งมันไว้เท่านั้น คนสวยก็กลายเป็นโดมในเวลาต่อมา สามสิบนาทีต่อมานอกจากเจ๊มันจะให้โดมแต่งตัวบ้าๆบอๆแบบที่เขาไม่เคยคิดว่าต้องมาแต่ง มันยังแต่งหน้าโทนน่ารักให้เขาอีกด้วย ดังนั้นตอนนี้โดมจึงดูหวานกว่าปกติมาก และมันทำให้อีเจ๊หื่น โดมไม่รู้ว่าเขาถูกจูบมานานแค่ไหน แผ่นหลังเอนลงกับเตียง ร่างของคนพี่ทาบทับลงมา มือหนึ่งของอีเจ๊สอดอยู่ใต้เสื้อเขา อีกมืออยู่ใต้กระโปรง ลูบไล้โคนขาเนียน โดมเผยอริมฝีปากคลางขึ้น ลิ้นซุกซนสอดเข้ามาพัวพันเกาะเกี่ยวหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวเจดิวก็เบียดแทรกลงมา จูบกันอยู่สักพักจนริมฝีปากเปียกชุ่ม เสื้อของโดมก็ถูกถกขึ้น เรียวปากอุ่นชื้นพรมจูบไปตามแผ่นอก ความเร่าร้อนที่เมื่อถูกจุดขึ้นมาแล้ว ก็ได้แต่ดำเนินต่อไป อย่างไม่หยุดยั้ง โดมค่อยๆโน้มตัวลงไปจูบริมฝีปากของคนพี่ สุขสันต์วันเกิดค่ะ อืม ดิวจูบน้องไม่หยุดจนโดมแทบหายใจไม่ทัน เขาค่อยๆถอนริมฝีปากออก ขณะจ้องตาโดม มือใหญ่เกลี่ยเส้นผมเปียกชื้นข้างแก้มของโดมให้ คุณคือของขวัญที่ดีที่สุดในปีนี้เลยค่ะ ทีแรกโดมเขินมาก ถึงจะกลั้นแล้วเขาก็ยังหน้าแดงตัวแดงไปหมด จนกระทั่งอีเจมัน อีกรอบนะคะบีบี มุมุ เกลียดคำว่ามุมุของมันที่สุด แต่ก็ชอบที่มันเรียกเขาว่าบีบีมากเหมือนกัน เอาสิ จริตชีดิว ใครมันจะไปสู้ล่ะ ค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับโดเนทจากทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่เรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ